I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want.
Turn it. We bout to turn it up. Turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it. We bout to turn it up. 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 We bout to turn it up. Go, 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 go. We bout to turn it up.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง MOTOR SAKIII วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ CBR 1000 นะครับ CBR 1000R พี่
1000 RR SP ครับผม
เป็นตัว SP นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่อะไรครับผม
ใช่ครับผม กัดครับผมพี่กัดครับผม
พี่กัตนะครับผมเป็นเจ้าของรถคันนี้เลย ปีอะไรครับพี่คันนี้
ตัวนี้เป็นปี19ครับเป็นปี19เป็นตัวแรกของปี19เลย
ตัวแรกที่โฉมปี 19 อ๋อครับผม
ที่เข้าไทย ใช่
เป็น
คันแรกของไทย
คันแรกของไทย
ใช่ครับ
ซึ่งพี่จองไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยพี่
จองไว้เรื่องหน้าครับ จองก่อนที่จะเข้ามอเตอร์โชว์
ก็ถ้ามาปุ๊บ
เซลล์บอกอย่างนั้นเนาะว่าเป็นปีตัวแรกของไทยปี19
ก็มาถึงที่เลย
ใช่ก็มันออกมอเตอร์โชว์วันที่ 27 มีนาแต่พี่ออกวันที่ 12 มีนา
12 มีนา
รถมันยังไม่เข้ามอเตอร์โชว์แต่พี่ออกก่อน
แต่ว่าพี่ได้รับรถแล้ว
ใช่
อ๋อครับตอนนั้นเท่าไหร่พี่จองรวม
อ่าถ้าหากเบ็ดเสร็จก็ถ้าหากสดก็อยู่ที่790,000
790,000
7999ครับผม
อ๋อ
แต่พี่ดาว 140,000
140,000
ใช่
ก็ตอนนี้ผ่อนหมดยังครับ
โอ้ยยังครับผม
ยังครึ่งทางแล้วพี่ครึ่งทาง
ยัง ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
โอ้โหก็
โดนโควิดไปนี่ก็ต้อง พักชำระหนี้ไปยาวอ่ะ
หนักหน่วงอยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่หนักอยู่
โอเคครับ feeling การขับเป็นไงบ้างครับตัว CBR พัน
ก็ต่อถ้าถามว่ามัน feeling เหรอพี่ว่ามันตอบโจทย์ดีคือมันที่เขาบอกว่ามันขับง่ายกว่า ตัวพันทุกรุ่น
อ๋อ
CBR พันมันตอบโจทย์กว่าคือมันขับง่ายเนาะ ถ้าเราพูดถึงการขับ
พี่เคยขับ ค่ายอื่นมาบ้างไหมครับตัวพันพี่
ก็ ขับครับผมก็ขับพวกซู
พวกซู
BM
ครับ
แต่พวกดูคาติก็เคยขับครับ
ต่างเลยใช่ไหมพี่
ความต่างมันต่างเยอะครับแต่ถ้าหากเราเทียบความเร็วก็อาจจะสู้ของค่ายอื่นไม่ได้แต่ถ้าเทียบความขี่สบายก็
อ๋อก็คือ CBR ก็จะ สบายกว่า
สบายกว่าเยอะ
ถ้าแบบซูก็จะดิบๆหน่อย
ดิบๆหน่อยใช่ถ้าหากพวก
อืม
BM ก็ออกโทนหรูนิดนึง
ใช่ครับ
ต้องบอกอย่างนั้นก่อน
แต่ CBR ก็จะเป็น ถูกกว่าไหมพี่สำหรับตัวพัน
ก็ไม่ถูกครับถ้าเราพูดถึงอ่ะ
<laughs> ตัว SP ก็ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกครับถ้าหากเรามองปีนี้นะตัวนี้มันอยู่ที่8999นะเพราะมันปรับขึ้นมาเป็น8999แล้วเพราะมันปรับที่มันปรับภาษีขึ้นมา100,000
<laughs> ก็ อืม โห
แต่ของพี่มันได้รอบนั้นคือได้7999
เพราะว่าเป็นคันแรกๆที่เข้ามา
ใช่
โอเคพี่ไล่ได้เลยครับผม จากชุดหน้าก่อนก็ได้ครับพี่
ถ้ามีของแต่งเนาะก็หลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับ แปลงคอ
แต่ก็
แงนเกียร์โยงถ้าหากเราไล่ของเขาก่อนแล้วก็
เกียร์โยงด้วย
ตัว กามหางปลา ตัวดึงโซ่จะเป็นชุดของเขาแล้วก็
อ๋อ
มาการลบหน้า
เป็นของร้านเดียวกัน
ร้านหมดเลยครับผมสั่งเป็นชุดเลย
เป็นสีชมพูเหรอครับ
ใช่ครับผมสั่งเป็นสีชมพู
ชมพูประมาณเท่าไหร่พี่เบ็ดเสร็จ
ตัวนี้เบ็ดเสร็จก็ดูประมาณ25,000
ประมาณ4-5 ชิ้นนะครับ
ใช่ครับประมาณอยู่25,000 ใช่ใช่ประมาณ25,000
25,000 25,000 การใช้งานก็โอเคเลยใช่ไหมครับพี่
โอเคครับผมมันไม่ได้แตกต่างกับของเดิม
อ๋อแต่แฮนด์นี่คือ
แค่ว่ามันจะเบากว่า
พี่แต่งก็เป็นระดับเดิมมันไม่ได้หมอบไม่ได้สูงขึ้น
อ่ ตัวนี้ถ้าเป็นแอนมันจะเป็นแอนสนามมันจะเหมาะกว่าเดิม
หมอบกว่าเดิม
เหมาะกว่าเดิมแต่มันองศามันจะกว้างกว่าเดิมมันจะเลี้ยวง่ายกว่าเดิม
อ๋อ ครับ แขนเราจะกางมากขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็จะเป็นจุกจิกก็จะเป็นปั๊มครับผมเป็นปั๊มแมมโบ
ปั๊มแบมโบ้กระปุก
จะเป็นโลโก้ขาวเป็นตัวธรรมดาเบอร์19
กระปุกใหญ่ ครับผม
แล้วก็
เดิมมันเป็นอะไรครับ Nissin เหรอครับ
นิชินครับผมเดิมนิชิน
เดิมเป็น Nissin คือเปลี่ยนมานี่ เปลี่ยนอะไรใช่ไหมพี่เบรกรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นครับผมดีขึ้นดี
จาก Nissin เป็น Brembo
ใช่
นี่ครับผมก็คือพี่เปลี่ยน
ก็
ทั้งบนทั้งล่างเลย
บนอย่างเดียวครับผมล่างมันจะมาอยู่แล้ว
อืม
ล่างของตัว SP มันจะมาคู่ครับผมมันจะมาปั๊มคู่อยู่แล้ว เป็นล่างเมมโบคู่
ครับผมแต่ว่า
มาติดรถ
บนเป็น Nissin
ใช่ครับผมบนเป็นนิชิน
เออทำไมเขาไม่มาเหมือนกันวะ
ผมบอกไม่ได้เหมือนกัน
มันก็แปลกๆนะ
ใช่ใช่
แทนที่มันจะเข้าคู่กันนะเป็นนิ
อ่า
บนล่างแต่ว่า CBR 1000เขาทำอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
เราก็มาเปลี่ยนบนเป็น Brembo
ใช่ครับผม
อ๋อเพราะข้างล่างมันได้ Brembo อยู่แล้ว
แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นคาร์บอนตัวนี้ได้มา6,000ครับร้านของพี่โอแต่อยู่โคราช
อยู่ที่โคราชพี่ส่งมาใช่ไหมครับ
สั่งที่โคราช ส่งมา
ให้เขาส่งมาอ๋อ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็ร้านพี่โอเหมือนกัน รอบตังตัวนี้6,500
เป็น การลอยถังน้ำมัน
แต่มีแตกนะ
ใช้นานแล้ว <laughs> เริ่มแตกแล้ว
ตอนที่ว่าไปแรปสีขาวเมื่อก่อนมันจะเป็นสีขาวแล้วก็ลอกออกมันจะแตก
ครับ อืม
แต่ก็ไม่ให้เขาเปลี่ยนให้เอาไว้อย่างนี้แหละ
อะไรโอเค
แล้วก็ตัวหลักๆเขาเลยจะเป็น body ครับผม body สีชมพู
บอดี้
จากเป็นสีขาวเนาะ
ครับ
ถ้าหากเอาแรกๆเลยมันจะเป็นสีไทยคือสีแดง
สี tricolor คือสีแดง
ใช่สีแดงแล้วก็พี่มาทำเป็นสีขาวสีมุกแล้วก็ตอนล้มแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีชมพู
ชมพูก็คือพี่ชุดสีพี่สีชมพูไม่ได้ wrap ไม่ได้อะไรใช่ไหมพี่
ไม่ครับผมเป็นชุดสีเลย
คือทำสีเลย
ครับผมแล้วก็เป็นลายของปานิคาเล่
อ๋อ น่าจะเป็นแบบลายคาดทรงเบนิกาเล่
ใช่ของปานิกาเล่เลยครับผม
แต่ว่าทรงมันได้เลยพี่
ก็จะเป็น วันนี้จะเป็นปีกก้าง ปีกก้างตัวนี้สั่งมา950ครับผมเป็นร้านของรุ่นพี่ใน Facebook
ครับผม
จำชื่อเขาไม่ได้
ก็คือยึดด้วยอะไรครับพี่
เป็นกาว 3M ครับผม
มันอยู่ใช่ไหมพี่
อยู่ครับผม
โอ้โหวิ่ง 200ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ วิ่ง294
ก็ยังอยู่
อยู่ครับอยู่ครับผม
โหแปลว่าเหนียวเหนียวจริงนะพี่
เหนียวเหนียวแล้วก็จะเป็น
แล้วก็ ต่อเลยครับ
น็อตครับผมไล่น็อต
ไล่น็อต
สีทองตั้งคัน
เก็บสีนะครับ อุกระจกของอะไรครับพี่
อุดกระจกตัวนี้สั่งมาใน Shopee มันมีไฟเลี้ยว
ในตัว
ในตัวแต่ตอนนี้ไฟเลี้ยวมันขาดไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
<laughs> โอเคครับแล้วพี่ไปใช้อันไหนแทนนะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้ครับ
เป็นไฟเลี้ยวกับไฟหน้าเหรอพี่
ตัวนี้ครับผม
เป็นเส้น
ใช่เป็นเส้น
อยู่บนไฟหน้าไฟหน้าพี่ก็แรปฟิล์มแดงน้ำเงิน
ไฟหน้า wrap ฟิล์มครับผมเป็น wrap ฟิล์มเป็นสองสี
แต่หลอดในเป็นสีขาวใช่ไหมพี่
ใช่เป็น LED ครับผม
พอเปิดแล้วมันก็สีมันก็ออกตามฟิล์มไหมครับหรือว่าไม่ขนาดนั้น
ใช่ออกทางฟิล์มครับแต่ว่ามันจะมีออกมาด้านนอกบ้าง
อ๋อครับพี่ต่อได้แล้วผม
ก็จะเป็น โซ่
ชุดโซ่
ชุดโซ่ครับผม
RK เหรอครับ
RK ครับผมแต่อันนี้ชุดโซ่พี่เพิ่งไปเปลี่ยนใหม่เพราะถ้าหากมาจากชุดนี้เลยมันจะเป็นสีชมพูแต่สีชมพูมันข้อมันตายก็เลยต้องเปลี่ยน
ครับพี่ เป็นอันนี้มันสีแดง
ถ้า ใช่ถ้าชุดนี้ก็ มีประมาณ7,900
7,900
ใช่ทั้งหน้าหลังแล้วก็สเตอร์
ครับผมเอ๊ะสเตอร์หน้ามันไม่มีตัวครอบเหรอครับพี่
ประมาณ 7,900ครับ ที่จริงมีครับพี่ถอดออก
อ๋อ
ถอดโซ่สเตอร์หน้า
ก็ดูโอเคนะพี่มันดูดิบๆดี
<laughs> มันดูดิมันเหมือนรถสนามไป
<laughs> ใช่พี่
quickshift มันจะมีมาของมันอยู่แล้ว
แต่ว่าพี่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัว quickshift แต่งอะไรอย่างงี้ของโรงงานเลย
ไม่ ของเดิมดีที่สุดครับ
ก็คือเตะเตะเตะอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่คือมันเป็นเราเอาเกียร์สนามเนาะ
ครับผม
เราเกียร์หนึ่งเตะขึ้นเกียร์สองเราเหยียบลง3 4 5เหยียบลงหมดเลย
อ๋อก็คือเหมือนเกียร์กลับอะเหรอครับ
ใช่ใช่มันเป็นเกียร์สนามอยู่แล้ว
เดิมๆก็เป็นมาอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่ครับถ้าเป็นเดิมๆก็เกียร์เหมือนธรรมดาครับผม
ปกติ แต่อันนี้พี่เอามากลับ
ให้เขาทำให้เลยเพราะว่ามันเป็นเกียร์สนาม
พี่ก็เหยียบลงเหยียบลงเหยียบลงอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับผม
เป็นท่อฟูใช่ไหมครับ
ท่อครับผมท่อ full ครับผมท่อ full ไทเทเนียม อาจจะเป็นร้านของ
อ่า
MT Shop ครับผมร้านของพี่สาม
ทีช็อป
เราสามารถออกแบบเราสามารถบอกได้ว่าเราอยากได้แบบไหน
อยากรู้ เราอยากได้ดังอยากได้นุ่ม
ใช่เราบอกก็ได้เลยใช่เราบอกเขาได้หมดเลย
อยากได้ต้นอยากได้ปลายอย่างเงี้ยครับพี่ อืม
มาลองฟังเสียงกันดูครับผมแต่ขอไม่เบิ้ลนะครับผม
เพราะว่าที่นี่สาธารณะโอ้โห
มันจะเบิ้ลไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะ
เพราะว่ามัน สาธารณะนะ
มีปัญหาเดี๋ยวจะโดนดราม่าว่าเอารถมาเบิ้ลในซีสาธารณะอีกไม่ได้ไม่ได้
เออ เออ มันไม่ได้ก็เราฟังเสียงท่อปกติกันแล้วกันนะครับผม
ตัวนี้อยู่ที่
โดนไปเท่าไหร่ครับ
35ครับผม
35
ครับผม
แต่ว่าได้เสียงตามใจเราใช่ไหมครับได้ทรงตามใจเรา
ก็ได้เสียงตามใจเราครับผม
แล้วก็มีการ์ด ครับเพียวคาร์บอนให้เราด้วย
กาดตัวนี้เพียวคาร์บอนครับผม แล้วก็ตัวเด่นก็คือจะเป็นตัวนี้มากกว่า ล้อสีชมพูผมเขาจะทำร้านมันเขาจะทำให้เข้ากับสีรถเยอะที่สุด
สีชมพู ก็เป็นเฉดเดียวกัน
ใช่ แต่อันนี้มันจะเป็นสีที่สั่งทำมาจาก ไต้หวัน เพราะมันเป็นงานก็เรียกว่า
ครับ
ABS เนาะ
เป็นตูดมดใช่ไหมครับพี่
ไม่ทั้งคันเลย มันจะเป็นของ
อ๋อ
เทียมอะไม่ใช่ของแท้
อ๋อคือชุดสีพี่สั่งทำสีชมพูจากไต้หวันมา
ใช่ แล้วก็ตัวนี้เขามาทำในไทย
อ๋อ
เทียบสีให้คล้ายที่สุด
ก็พี่ก็คาดตัดด้วย ลายเปเกเล่
ใช่
ก็เป็นสติกเกอร์พันอา
ก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นสายตัก
สายถัก
สายตักหน้าหลังอยู่15,000ครับผม
สายสองเส้นเนี่ยนะพี่
ใช่หน้าหลังอยู่ที่15,000
โอ้โห หนักอยู่เหมือนกันนะ
ก็หนักอยู่ครับก็ของเดิมมันก็แพงอยู่
หนักอยู่ เอามีกาดแข้งด้วยไหมครับพี่GB
ของที่ ใช่ เป็นขาดแข็งตัวนี้ถ้าหากเป็นของแท้เนาะเราต้องถามว่า
สองฝั่ง
ถ้าเป็นของแท้อยู่ที่10,000กว่า
ครับพี่
แต่อันนี้ Shopee ครับผม
มันก็
2,900ถ้าถามว่ามันดีไหมก็บอกว่า มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ
ยัง
ถ้าพูดถึงนะพี่ว่ามันก็โอเคนะ
ก็โอเค
ก็สวยดี
ครับผมก็ ดูกันได้นะพี่ถ้ามันแค่ล้มแปะผมว่ามันไม่น่าจะแตกนะ
ใช่มันไม่น่าจะอะไรแต่ก็ประมาณนี้ครับถ้าหากเป็นรายการแต่งก็จะมีพวกนี้
อ่า ก็อยู่ที่ความสบายใจเรา ติดฝาถังของบูธ
ฝาถัง
ครับผม
แล้วก็จะเป็นน็อต
เก็บน็อตฝาถังด้วย
ใช่
ให้เป็นสตาร์สีทอง
ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าเป็นของแต่ง
ประกับ ปลอกแฮนด์โดมิโน สีชมพูเอ้ยมันมีด้วยเหรอพี่ปลอกแฮนด์โดมิโนสีชมพู
ใช่ มีครับผมมี
คือของศูนย์มีสีชมพู
อันนี้เขา ใส่มาเขาหามาให้โดยเฉพาะ
โหดีจริงแล้วก็มีการ์ด แฮนด์
กาดเงินตัวนี้สั่งมา Shopee เหมือนกันนะผม
ครับพี่ กัน อุบัติเหตุเฉี่ยวชนรถอะไรเงี้ยพี่
ใช่ก็กันเวลาเราล้มกันไม่ให้มือเบรกเราหักเนาะ
ครับ
มันก็ช่วยได้เยอะอยู่ตัวนี้
โอเคแล้วก็
ก็ของแต่งก็ประมาณนี้ครับผมก็คร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่
ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นิดนึงไหมพี่ ไอ
อันนี้ wrap ครับผม
แล็บ
wrap
บังกันบางคน
เอง wrap เอง
เอาแล็บเองด้วยโอ้ยงานทำมือฮะ
wrap เองครับผม งานตามมือ
handmade เดี๋ยวของแต่งเราต้องซื้อทุกอย่างเราทำเองได้แล้วก็ทำบ้างนะครับผม
ทำ ใช่ผมถ้าถามว่าของแต่งเหมือนก็ถามว่าแต่งไปเยอะไหมก็ตอบได้ว่าก็ พอสมควรครับผมก็เกือบหลักแสน
พอสมควร
แต่ส่วนใหญ่ก็ มาจาก Shopee เป็นส่วนใหญ่ก่อน
อ๋อคือเราเน้นที่
เฉพาะ Shopee ใช่
<laughs> คือได้แฮชแท็กไปเลย
ไม่เน้นของแพงแต่เน้นของที่ถูกใจ
ถูกใจโอเคครับพี่ อืม
ของพี่มันจะมี5โหมดเนาะอันนี้อยู่ที่โหมด2นี่โหมด3โหมด
ครับผม
user โหมด user แล้วก็จะเป็นโหมด1มันปรับได้5โหมด
มีโหมดอะไรบ้างครับพี่
มีโหมดสนาม
สนาม
โหมด standard
ก็คือปกติแหละครับ
ครับผมอันนี้ตอนฝนตก
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเราสามารถตั้งเองได้ user 2 user เราสามารถตั้งเองได้เลย
ว่าเราจะตัด traction control เราจะตัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ว่าเราจะเอา speed section
ครับผม ก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ประมาณนี้ครับ
กินน้ำมันไหมครับคันนี้
ถ้าถามว่ากินน้ำมันไหมว่ามันก็เหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงก็พี่ใส่500พี่ก็ใช้ประมาณ1อาทิตย์คือใช้รถทุกวัน
จะลดทุกวันหนึ่งอาทิตย์500
ใช่ก็คือเราใช้ทุกวันเนาะ
ครับ
เราจะบอกเลย เราก็บอกไม่ได้ว่าเราไปไหนบ้างแต่ก็ใช้ทุกวัน
อ่า ใช้ทุกวันยังไงมันก็ต้องมีกินบ้างปกติ
เป็นรถทำงานอยู่เลยเป็นรถทำงานปกติเลย
เอา พี่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยคันนี้
ชีวิตประจำวันครับผมขี่ทำงานทุกวัน
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ
เหมือนเราดูไมค์ของพี่รถ2 ปีอยู่ที่37,000 38,000
ก็คือใช้งานจริงๆไม่ใช่สายจอดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ
2 ปีใช่ใช้งานจริงๆไม่
อ่า
ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรก็นอกจากเนี้ยมีของแต่งเ Racing Boy ก็แค่นี้ครับ
Racing Boy การครับ Racing Boy
ใช่
โอเคครับพี่
ก็ประมาณนี้ครับผมมันก็ไม่ได้ตอนนี้นี่ก็จะเป็นชื่อรถเนาะ
เป็น
ไอ้เต้ากระพง
ชื่อเจ้าคันนี้เต้ากระพงครับผม
แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นกลุ่มพี่
ขับอยู่แถวไหนครับพี่
ยกล้อเลียอยู่หัวหมาก14ครับผม
ใครเจอพี่เขาก็ทักทายพี่เขาได้นะครับผม
หัวหมาก14ครับผมโซนหัวหมากถ้ามาก็ทักหากันได้ครับ
ทักหากันได้แต่ว่าพี่เขางานยุ่งอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็จะ
ก็เลิกงานช่วงนี้ก็เลิกงาน3 ทุ่มเนาะก็ทำงานปกติแล้ว
ครับผม
ตอนนี้
อยากจะให้แนะนำน้องๆที่เขาอยากจะเข้ามาวงการบิ๊กไบค์อยากจะขี่บิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยครับช่วยแนะนำเขาทีพี่
ก็เนาะถ้าหากแนะนำก็ รุ่นไหนก็ได้ครับไม่ต้อง เอาซีซีเยอะเลยเอาที่เราไหวก่อน เอาที่เราไหวแล้วก็ขออย่างเดียว
ครับ
ซื้อมาแล้วอย่าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอย่าเหยียดซีซีคนอื่นก็แล้วกันแค่นั้นพอ เหยียดซีซีมันไม่ดูหรูหรอกครับ
โอเคครับพี่
มันดูถ่อยมันคือ
เราจะขับเท่าไหร่ทีซีเท่าไหร่มันก็
มันก็เหมือนกันแหละครับ
เหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน
ก็ฝากเนาะก็ อยากได้อยากมีก็ต้องสร้างก็ต้องกล้าที่จะมีหนี้เนาะ
ครับผม <laughs> มัน
อยากได้ อยากได้อยากมีก็ต้องกล้ามีหนี้นะครับผม
ยอมเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนอย่างที่เขาว่ากัน
ใช่ยอมมีหนี้แน่นอนใช่ประมาณนี้
โอเคครับพี่ก็ Facebook ติดตามผม
ก็ Facebook ก็ติดตามที่ วิกัสเด็กสำราญนะผมแล้วก็ เฟซก็ เพจก็จะเป็นวิกัสเด็กสำราญเหมือนกันต้อง YouTube ก็จะเป็นเพิ่งทำขึ้นมาเนาะ
มีช่อง YouTube ด้วย
แต่ยังไม่ได้ลงอะไรมากมายเพิ่งลงคลิปเดียวเองจะเป็นวิกัส
ครับพี่
SP ปานิกาเล่
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นในคลิปให้ครับ
ได้ครับผม
ให้คนไปติดตามพี่ครับผมสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Turn it up. We bout to turn it up.